วันนี้มาขอแก้มือหน่อยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ขออภัยด้วยนะก็ผิดพลาดไปหลายตัวเลยนะครับแต่วันนี้มาขอแก้มือนะวันนี้มาจัดให้พรีเมียร์ลีกทั้งหมดสี่คู่เลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่อันดับแรกนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดให้แบบแจ่มๆอย่างแน่นอนนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าดูหน้าช่องมาเข้ากลุ่มกันเราได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็เป็นในเรื่องของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางไบรตันแอนด์โฮฟนั่นเองครับคู่นี้ต้องบอกว่าเคยเจอกันมาเนี่ยห้าครั้งหลังสุดที่เจอกันมานะครับผมทุกรายการตั้งแต่พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสาม และในบอลถ้วยหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นทีมเจ้าบ้านที่ยังไม่สามารถชนะทีมมาเยือนได้เลยนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นไบรตันนะผมเล่นในบ้านก็เสมออาร์เซนอลอาร์เซนอลเล่นในบ้านก็แพ้ไบรตันคาบ้านมาแต่ต้องบอกว่าถึงจะเป็นในยุคของอาร์เตต้าก็เถอะนะครับผมก็ยังมีนัดล่าสุดที่อาร์เซนอลแพ้คาบ้านมาเลยด้วยสกอร์สามประตูศูนย์นะครับมาดูเรื่องฟอร์มณปัจจุบันของทางอาร์เซนอลครับในนัดล่าสุดเนี่ยเขาก็ rotation นักเตะเยอะมากนะผมโดยการที่เจอกับทางพีทวีเอลเฟนก็จบไปที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าด้วยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของวิลล่าก็ถือว่าเอาเรื่องจะจัดแต่ถ้ามองในเรื่องเกมในเอมิเรตสเตเดียมแล้วนะผมอาร์เซนอลก็แพ้ครั้งล่าสุดก็แพ้กับทางไบรตันแอนด์โฮฟนี่แหละครับผมในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับผมในวันที่ สิบสี่ เดือน ห้า นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันและนัดหน้าของทางอาร์เซนอลเขาต้องเจอกับทางลิเวอร์พูลด้วยนะผมถือว่าเป็นโปรแกรมที่หนักเหมือนกันส่วนทางไบรตันครับนัดล่าสุดเขาชนะโอลิมปิกมาเซยไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับแต่ก่อนหน้านั้นเขาไปเสมอกับเบอร์ลี่มาแต่ต้องบอกว่าเกมไปเยือนครั้งล่าสุดเขาก็แพ้กับสิงห์บลูเชลซีครับแล้วมาดูในเรื่องความพร้อมครับอาร์เซนอลนะครับก็จะขาดมาร์ติเนลลี่นะครับเอลนีนี่หรือจะเป็นทางโทมัสพาทีก็ยังไม่พร้อมฟาบิโอวิลล่าก็ขาดหายไปนานมากและก็ยังไม่พร้อมเลยนะครับผมไหนจะเป็นโทมิยาสุและก็ทิมเบอร์ที่ยังไม่พร้อมนะแต่ถ้าให้มองในเรื่อง line up ที่เหลือครับอย่างทางบูโยซาก้ากาเบรียลเจซุสดีแคนไลท์คาไฮแวตนะครับผมมาตินโอเดกาดพร้อมหมดก็ถือว่าความพร้อมดูดีครับกับแกงกับทางไบรตันแอนด์โฮปครับที่ขาดเอนซีโซอันซูฟาติแดนนี่เวลเบกนะครับผมอดัมเวกเตอร์ทาริกแลมตี้โซลี่มาและเอตูปิเยานะครับผมขาดตัวหลักทั้งนั้นในเรื่องแนวรับนะครับแล้วก็ถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้วถึงในเรื่อง Head to Head จะบ่งบอกว่าทางไบรตันแอนด์โฮปเนี่ยมีในเรื่องของสถิติที่เก็บไปเยือนดีกว่านะผมแต่ณปัจจุบันนี้ในในฤดูกาลนี้ไบรตันเกมไปเยือนก็ยังดูไม่ค่อยดูสุดเท่าไหร่เวลาเจอทีมใหญ่กับเกมไปเยือนนะผมเขามักจะไปไม่รอดเหมือนกันโดยการแพ้เชลซีครับแพ้แอสตันวิลล่าแพ้ทางเอฟเวอร์ตันนะผมก็ถือว่ายังดูแข่งอยู่สำหรับเกมไปเยือนไบรตันปีนี้นะผมแต่ณปัจจุบันนี้อาร์เซนอลเอมิเรตเขาดูแข็งแกร่งจริงจากการที่อาร์เซนอลต้องชนะให้ได้ถึงสองประตูนั้นถึงจะพอได้ยิ้มหวานเต็มปากแต่ผมก็มองว่าเกมในเอมิเรตสเตเดียมครับของอาร์เซนอลยังไงก็ดูดีกว่าอยู่แล้วและในเรื่องตัวนักเตะที่มันดูมีความพร้อมที่ดีกว่าด้วยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเขา rotation มาส่วนไบรตันใส่สุดใส่เต็มมาความต่างมันนี้เห็นครับตอนนี้ผมเลยมองว่าอาร์เซนอลวันนี้น่าจะผ่านไปได้แบบชิวๆครับหนึ่งประตูมีเห็นครับรอแค่ลุ้นประตูที่สองนัดนี้ขอมองไปที่ทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะผมเป็นขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับสี่ครั้งหลังสุดที่เจอกันมาในสองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็เป็นในเรื่องของใครที่เป็นเจ้าบ้านชนะไปนะผมอย่างครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านวูฟแฮมตันวูฟแฮมตันก็ชนะเวสต์แฮมไปได้หนึ่งศูนย์แต่เล่นในบ้านเวสต์แฮมเวสต์แฮมก็ชนะได้สองศูนย์นะครับสำหรับในฤดูกาลที่แล้วเท่ากับว่า เกมวันนี้ก็คือว่าเก่งแค่ในบ้านนะครับดูอย่างมาตรฐานนัดล่าสุดของทางเวสต์แฮมครับถึงจะ rotation นักเตะแต่เขาก็ชนะทางไฟบวกมาได้ถึงสองประตูศูนย์ครับก่อนหน้านั้นนะครับผมไปแพ้ฟูลแลมส่วนมากเวสต์แฮมจะแย่ในเรื่องเกมไปเยือนครับแต่เกมในอ่าลอนดอนสเตเดียมนะครับเขาก็ไม่แพ้ใครมาแล้วถึงห้านัดติดชนะอาร์เซนอลชนะโอลิมเปียกอสนะครับผมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอพาเลซแล้วก็ชนะไฟบวกมาได้ก็ถือว่าเกมในบ้านดูโดดเด่นอย่างมากกับการกับทีมเยือนครับอย่างทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์นัดล่าสุดก็เสมอแค่ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมไปชนะเบอร์ลี่ครับเล่นในบ้านแต่ว่าต้องบอกว่ามาตรฐานเกมไปเยือนของทางวูฟเนี่ยแพ้มาแล้วสามนัดติดครับแพ้เชฟฟิลด์แพ้อาร์เซนอลแพ้ฟูลแลมนะผมแพ้ทีมจากลอนดอนนั้นเลยนะครับแล้วมาดูในเรื่องความพร้อมครับก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยเขาขาดแค่ตัวหลักๆตัวเดียวนั่นคือมิคาเอลอันโตนิโอครับที่เหลือพร้อมหมดครับจาร์ลอดโบเว่นนะครับหรือจะเป็นทางคูดุสนะซูวัตทูเชกนะครับเจมส์วอร์ดพาวลูคัสปาเกต้านะผมแนวรุกถือว่าพร้อมมากๆนะครับผมแนวรับก็ถือว่ามาแน่นเหมือนกันกับการกับทางวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับขาดจอห์นนี่กาโตที่เป็นช่วยแนวรับนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของเปโดเนโตนะครับโจฮอตที่ยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือพร้อมครับกวางฮีชานตัวจี๊ดเขาก็อยู่เหมือนกันตอนนี้นักเตะเอเชียเนี่ยในพรีเมียร์ลีกถือว่าจี๊ดจ๊าดแทบทุกตัวเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าคู่นี้เจอกันทีไรนะผมมักจะเป็นเกมเจ้าบ้านทั้งนั้นถึงว่ามาตรฐานของทางเวสต์แฮมจะดูดีกว่าแต่แฮนดิแคปที่เปิดมามันแสนช่างเบาบางซะเหลือเกินนะครับแต่ถ้าให้มองตามตรงแล้วผมก็ต้องพูดตามตรงว่าเวสต์แฮมดูมีมาตรฐานที่สูงกว่าทางวูฟเยอะครับแล้วก็วูฟแฮมตันเนี่ยคราวนี้เขาอาจจะมาเล่นในรูปแบบของแผนที่ระวังมากๆเลยนะครับผมถ้าใจจริงที่ผมอยากให้ทุกคนเชียร์เนี่ยถามว่าเชียร์ไปทางมุมไหนดีผมมองว่าสกอร์ต่ำดูน่าลุ้นกว่าเยอะเพราะเวสต์แฮมณปัจจุบันนี้เราก็เห็นอยู่ว่าเขาเป็นแนวรอรับเคาน์เตอร์นะครับผมรับและรอสวนรับและรอสวนมากกว่านะครับถ้าวูฟไม่ได้บุกเยอะขนาดนั้นไม่ได้กดดันขนาดนั้นผมมองว่าการที่จะสวนเกมนี้ไปได้เนี่ยก็ไม่ค่อยน่าจะมีประตูสักเท่าไหร่นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์ต่ำเนี่ยดูได้ลุ้นที่สุดนะครับผมแต่ถ้าถามว่าผมชอบทีมไหนผมก็เลือกตามตรงว่าชอบเวสต์แฮมครับสำหรับค่ำคืนนี้ และไปดูคู่ที่สามที่ผมจัดให้นะครับผมเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางแอสตันวิลล่านั่นเองครับเบรนท์ฟอร์ดกับวิลล่านะครับผมในครั้งล่าสุดที่เจอกันมาเป็นบอลกระชับมิตรครับจบมาที่เสมอแต่ว่าถ้ามองในเรื่อง head to head ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางวิลล่าครับเปิดบ้านวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดก็ชนะมาได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับแต่ทางเบรนท์ฟอร์ดนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางวิลล่าทำได้แค่เสมอหนึ่งหนึ่งครับเท่ากับว่าในเรื่อง head to head เนี่ยมันก็เป็นทางวิลล่าที่ดีกว่าในฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่กลับกันครับกับเกมของเบรนท์ฟอร์ดณปัจจุบันนี้นะผมแพ้มาแล้วสองนัดติดนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทางเชฟฟิลด์มาก็ถือว่างงอย่างมากนะครับผมในการที่เขามีเรื่องเทคนิคที่ดีครับเรารู้อยู่ว่าเบรนท์ฟอร์ดในเรื่องเกมในเรื่องแดนกลางเขาดีมากๆแต่ถ้ามองเกมในบ้านอย่างเดียวของเขาเนี่ยถามว่าดูดีไหมก็ห้าเกมหลังสุดชนะไปสามแพ้ไปสองครับแพ้กับอาร์เซนอลไม่ได้แปลกอะไรนะผมกลับกันกับทางแอสตันวิลล่าที่เรารู้อยู่ว่าฟอร์มดีจัดๆครับนัดล่าสุดถึงจะเสมอซิงกี้โมตาคือเขาเข้ารอบเป็นที่หนึ่งไปแล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปชนะอีกนะครับผมแล้วก็ในเรื่องฟอร์มก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องบอกว่าการทำทีมของอูไนเอเมรี่ถือว่าสุดเหมือนกันและสถิติที่สำคัญของทางแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ครับก็ต้องบอกเลยว่าอูไนเอเมรี่ทำทีมได้ดีอย่างมากนะผมเขาไม่แพ้ใครมาแล้วถึงแปดนัดติดนะผมรวมทุกรายการในบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเขาก็ชนะมารัวๆครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเสมอกับบอร์นมัธทีมเดียวที่เหลือเขาชนะรัวๆเหมือนกันถือว่าฟอร์มดี จัดๆนะครับแต่มามองในเรื่องความพร้อมครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยขาดทางเควินเชคครับเอ็มเบโมอีวานโทนี่ที่ติดโทษแบนครับมาติอัสเยนเซ่นนะครับโจชัวดาซินวาก็ยังไม่พร้อมนะครับขาดตัวเยอะมากแนวรับเนี่ยลิโก้เฮนรี่ก็ยังไม่พร้อมนะครับคิดเทอเฟอร์อาเยอร์นะครับก็ยังไม่พร้อมนะครับแอรอนแฮกกี้หรือนาธานคอลลินโอ้โหต้องบอกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดนะผมขาดนักเตะเยอะมากๆนะผมถามว่าที่ใช้จริงอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อโยฮานวิซ่านะครับเอ่อนิวโมเปอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องแดนกลางอย่างคริสเตียนนอร์กาดอาจจะได้ลงช่วยทางเบรนท์ฟอร์ดในวันนี้ครับส่วนทางแอสตันวิลล่านะครับผมก็จะขาดหลักๆคือเบอร์ทันเตาเล่ครับดักลาสหลุยติดโทษแบนนะครับผมบูเอนเดียนะครับลีออนไบลี่ยูริตีเลมมันแนวรับก็ลูก้าดีนและก็ไทเลนมิงนะครับผมถ้ามองในเรื่องความพร้อมก็ถือว่าแอบเจ็บแสบเหมือนกันแต่ต้องพูดตามตรงว่าตัวสำคัญของทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยขาดหายไปเยอะมากกว่านั้นเองนะครับกับการกับทางวิลล่านะครับผมที่มันยังมีตัวที่สามารถเล่นทดแทนกันได้นะครับถ้าเปรียบเทียบนะก็ต้องพูดตามตรงว่ามาตรฐานของนักเตะวันนี้นะผมก็ต้องบอกแบบสุดๆเลยคือทางแอสตันวิลล่าดูดีกว่าชัดเจนครับจาคอบเลมซี่นะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของกามาร่าก็พร้อมจอห์นแม็กกินแนวลุกก็โอลี่วัตกินหรือจะเป็นทางมุซาเดียบี้ก็พร้อมนะผมก็ต้องบอกตามตรงว่าวิลล่าพร้อมกว่าอย่างชัดเจนครับและในเรื่อง head to head ก็บ่งบอกอยู่ในฤดูกาลที่แล้วครับในการทำทีมของอูไนเอเมรี่ที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วก็เบนฟอร์ดเนี่ยช่วงนี้ตัวนักเตะที่มันขาดหายไปมันทดแทนกันไม่ได้จริงๆนะผมด้านนี้ผมเลยมองว่าเบนฟอร์ดไม่น่ารอดครับด้านนี้ผมขอมองไปที่ทางแอสตันวิลล่ายังไงก็เฉือนชนะได้ในวันนี้ครับวันนี้ขอเลือกไปเลือกเชียร์ที่ทางทีมของอูไนเอเมรี่อย่างแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมไปจัดให้นะครับผมเป็นศึกแดงเดือดนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ต้องคนจับตามองแน่นอนนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางลิเวอร์พูลนะผมก็ต้องมารอลุ้นอาร์เซนอลก่อนว่าอาร์เซนอลชนะนี้อาร์เซนอลจะขึ้นที่หนึ่งไปก่อนนะครับก็ต้องมารอลุ้นนะว่าทางตัวเองจะชนะไหมนะแต่น่าจะเสียตำแหน่งให้อาร์เซนอลไปก่อนนะครับแต่ต้องบอกครับสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันในฤดูกาลที่แล้วใครเป็นเจ้าบ้านก็ชนะไปแต่ลิเวอร์พูลกดไป เจ็ดศูนย์ เนี่ยนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าแสบเจ็บปวดกันเลยนะสำหรับแฟนแมนยูนะครับแทบจะใช้ปี๊บคุมหัวกันเลยทีเดียวแต่ต้องบอกตามตรงว่าในเรื่อง head to head ตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันปลดระวางมือไปเนี่ยก็เป็นเจอกันมาแล้วทั้งหมดยี่สิบเจ็ดครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดูสูสีกันมากโดยการที่เจอกันมายี่สิบเจ็ดครั้งครับเป็นทางแมนยูชนะสิบครับลิเวอร์พูลชนะสิบและเสมอกันไปถึงเจ็ดครั้งนะผมสถิติเท่ากันเป๊ะๆเลยแต่ถ้ามองลูกได้เสียครับก็ต้องพูดตามตรงว่าทางลิเวอร์พูลดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับมาดูในเรื่องนัดล่าสุดของทางลิเวอร์พูลครับในการที่เจอแซงกินลุนเนี่ยเขาก็แพ้มาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับแต่ว่าเขาการันตีเข้ารอบแบบที่หนึ่งไปแล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปชนะก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามองเรื่องเกมในแอนฟิลด์แล้วก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ครั้งล่าสุดก็แพ้มาดริดในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่เหลือมาเนี่ยสิบเก้านัดหลังสุดทุกรายการเขาเสมอเพียงแค่สองนัดและชนะไปถึงสิบเจ็ดเท่ากับว่าเกมในบ้านของทางลิเวอร์พูลดูโดดเด่นอย่างมากนะผมโดยการที่ชนะมารัวๆเลยกับการทีมเยือนครับอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่แพ้มาแล้วสองนัดติดแล้วก็แพ้บอร์นมัธคาบ้านด้วยสกอร์ สามศูนย์ ครับและยังไปแพ้บาเยิร์นอีกนะครับผม จากโอกาสที่จะมีโอกาสเข้ารอบหน่อยนึงก็ไม่เหลืออะไรเลยณตอนนี้นะครับและเกมไปเยือนจริงๆแล้วของทางแมนยูก็ยังดูแกว่งอยู่ครับโดยการสามนัดหลังสุดเนี่ยชนะเสมอแพ้ครับเรียงกันมาเลยนะผมโดยการที่ชนะเอเวอร์ตันครับเสมอกาลาตาสลายครับแล้วก็แพ้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ถ้ามันเป็นวน loop เนี่ยนัดนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องชนะนะต้องมารอดูว่า loop เขาจะทำงานไหมนะครับแล้วมาดูในเรื่องความพร้อมครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยจะขาดหลักๆก็เป็นทางเดโก้โจต้าดีโก้คันตาล่าครับบาเตติดแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ต้องรอเช็คฟิตนะครับผมส่วนแนวรับเนี่ยที่ขาดไปแอนดรูโรเบอร์สันครับและคามาติดแต่ถ้ามอง line up ที่คาดการณ์จริงๆนะครับผมอลิสันเบเกอร์นะส่วนแนวรับนะผมก็เป็นเทนเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมเวอร์จิลฟานไดทีมิการ์นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของโกนาเต้แต่ถ้าทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่พร้อมนะครับผมก็อาจจะเป็นในเรื่องของวัตรุเอนโดนะครับไลอันคาเฟนเบิร์กนะครับแล้วก็ในเรื่องของโซวาไลที่จะลงในวันนี้ส่วนแนวรุกครับก็ต้องมารอรู้เหมือนกันว่าจะให้โอกาสกักโปไหมหรือจะเป็นในเรื่องของหลุยส์ดีอาร์ตลงแทนแต่ซาร่ากับนูนเยสก็น่าจะได้ลงอยู่แล้วสำหรับสองตัวนี้นะครับกับการกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ขาดตัวไปเยอะมากนะผมแทบจะหายไปถึงครึ่งทีมเลยแนวรุกที่ขาดไปนะผมมีข่าวว่ามาคาเลสฟอร์ดก็ป่วยนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของมาซิยาวนะครับจากดอนซานโชที่ที่ที่ไม่เอากับเทนฮากแล้วนะผมแต่เทนฮากเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าเหมือนจะให้โอกาสอยู่ต้องปรับตัวนะครับแล้วก็เป็นทางอามัดเตาเล่ที่ยังไม่พร้อมส่วนแดนกลางครับบูโน่เฟรนเดสนะครับผมใบเหลืองครบนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของคิดเตอิเซนครับคาเซมิโลเมสันเมาส์นะครับผมที่ยังไม่พร้อมแนวรับเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกครับดิกตอนเดเลฟครับแฮร์รี่เมคไควลุกชอนะครับลุกชอต้องรอเช็คฟิตหนึ่งดีนะครับผมแล้วก็ไทเลอร์มาเลเซียที่ยังไม่พร้อมนะครับแต่ที่เหลือก็พร้อมนะแต่คำว่าที่เหลือเนี่ยมันก็แทบไม่เหลือใครนะครับผู้รักษาประตูคนดีคนเก่งของทางเอริกเทนฮากครับก็ต้องเป็นโอนาน่าอยู่แล้วส่วนแนวรับเนี่ยต้องมารอลุ้นกันว่าใช้ใครครับแต่ถ้าให้มองจริงแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของราฟาเอลวารานครับอาจจะยืนคู่ดาโลก็ได้นะผมไม่แน่นะครับผมแล้วก็เป็นวานบิสซาก้านะครับผมแล้วก็เลกิลอนนะครับจอห์นนี่อีแวนผมมองว่ายังไม่ไหวนะครับในเรื่องความช้าถ้าอาวารานยืนคู่ทางอีแวนเนี่ยผมมองว่าเละครับส่วนแดนกลางครับก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะใช้ใครนะครับอัมราบัตไหมนะครับผมหรือจะเป็นอัมราบัตคู่แม็กทอมิเน่นะครับผมแนวรุกก็อาจจะเป็นในเรื่องของแอนโทนีครับกานาโชแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของคอบบี้ไมนูไหมนะครับผมถ้าเป็นคอบบี้ไมนูจริงๆนะครับผมผมมองว่าอาจจะส่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงไหมนะผมไม่แน่นะผมและหน้าเป้าเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าใช้ใครแต่ผมมองว่าเหลือแค่คนเดียวแหละนะครับผมสำหรับในเรื่องของรัสมุสฮอยลุนนะครับรัสมุสฮอยลุนเนี่ยเขาเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนของทางแมนยูที่ซื้อมายังยิงใครไม่ได้ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมไม่แน่อาจจะเปิดประเดิมในนัดแรกนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าตามตรงนะครับใจผมก็มองว่าในเรื่อง head to head เนี่ยทีมไหนที่มันดูฟอร์มแย่กว่าในฤดูกาลที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นอยู่ว่าแมนยูนะครับผมฟอร์มแย่ๆครับเวลาเจอลิเวอร์พูลก็เล่นดีทุกครั้งลิเวอร์พูลฟอร์มแย่ครับเวลาเจอแมนยูก็เล่นดีทุกครั้งแต่ตอนนี้ครับในเรื่องความพร้อมมันดูไม่พร้อมจริงๆนะครับเราจะหันไปมองไปทางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยก็ไม่ได้ครับฟอร์มมันดูแย่กว่ากันด้วยนะครับผมและอีกอย่างคือต้องไปเยือนเขาในแอนฟิลด์ก็อาจจะเป็นเรื่องยากครับกับการที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้มีแค่ว่าจะโดนเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับตอนแรกกระแสเปิดมานะครับผมก็อยู่ที่เท่านี้นะต้องจบไปได้ถึงสองประตูนั้นนะครับผมตอนแรกก็แบบว่าหนึ่งลูกแค่เสมอตัวครับแต่เห็น line up นักเตะรายชื่อนักเตะที่มันบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไหลไปต้องสองเท่านั้นนะครับถ้าสองเนี่ยยังพอได้แค่ยิ้มมุมปาก เผลอๆก่อนเตะอาจจะไปถึงสองด้วยนะครับอาจจะต้องไปรอลุ้นลูกที่สามเลยนะผมก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีแต่ผมมองจากวันนี้แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าทางแมนยูมีอย่างเดียวที่ควรจะต้องทำนะผมนั่นคือเกมรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องหวังชนะครับหวังว่าไม่แพ้ไว้ดีกว่าต้องมารอดูในเรื่องแผนของทางเทนฮากว่าจะจัดยังไงถ้าไม่เปิดเกมลูกแรกยังไงก็ไม่รอดครับในเรื่องคุณภาพนักเตะมันดูมีความห่างกันและในเรื่องแท็กติกก็ดูมีความแย่กว่ากันเยอะนะครับแต่ถ้ามองตามจริงครับกับการที่แมนยูเนี่ยเป็นรองถึงแบบว่าเกือบสองลูกเนี่ยถามว่าผมชอบทีมไหนมากกว่าผมก็ยังมั่นใจว่าทางแมนยูเนี่ยมันมีในเรื่องของพลังบัฟในเรื่องแมตช์พิเศษอยู่นะครับผมทั้งสองทีมเนี่ยมันมีในเรื่องพลังบัฟทั้งคู่เลยแต่ยังไงวันนี้ก็กดแมนยูไม่ลงจริงครับถ้าเลือกไปเลือกเชียร์ผมมองว่าสกอร์สูงเนี่ยดูน่าจะน่าลุ้นมากกว่านะผมแมนยูอาจจะมีในเรื่องของลูกสวนได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องการจบสกอร์หรือว่าทีมไหนชนะผมก็ยังว่าลิเวอร์พูลชนะได้ครับแต่จะให้ลงทุนจริงๆผมก็มองว่าไปสูงดีกว่าดูลุ้นง่ายสุดครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางสกอร์สูงไว้ดีกว่านะครับเอาวันนี้ก็คัดไปเน้นๆให้ทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกนะครับผมก็มองไปที่อาร์เซนอลครับตัวที่สองมองไปที่ทางขุนคอนเวสต์แฮมสกอร์ต่ำนะครับตัวที่สามมองไปที่แอสตันวิลล่าและตัวที่สี่มองไปที่ทางสูงคู่ลิเวอร์พูลนะครับเอานี้ก็จะไปเน้นทั้งหมดสี่คู่เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ